พันหกแรง แรงเถื่อนเกินจันเบียร์ ทีมหน่อยสี่สามหนึ่งสองครับ
Wow.
มาเกเลเล่ ไปลุยฮะ ลุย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  เริ่มเกมครับลูมินิเก้เขี่ยบอล
となります。
มาคาร์ลฟอร์ด
このゲームの解説はおなじみ、元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
แล้วติดนิดนึง ได้ไหม ย้อนมาครับเดวิดเบคแฮม
どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
เบคแฮมตัดเข้ากลางโอ้ทะลุสวยเลย แล้วมาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไงยิงเรียบร้อยเลย หนึ่งศูนย์ เอาละครับโดนนำก่อนเลยครับ หนึ่งศูนย์ จากทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหหลุดมาแล้วยิงได้ครับ เอาคืนเอาฮะเอ็มบัปเป้
から得点まで結びつけましたね。
หัวจังหวะจ่ายทะลุช่องมาครับแล้วนี่ฮะสลัดตัวประกบมาได้ยิงด้วยขวาเปี้ยงเดียวหายครับ
ただいまの得点、中盤で奪ってですか。
สนุกแล้วแบบนี้ไปครับลูมินิเก้
いや、チーム全体で非常にうまく止めてましたよね。
มาคาร์ลฟอร์ดวิล่า
奪ってからフィニッシュまでの流れ、手本になるような見事なカウンターアタックでしたね。
ยกมากาก้าจับแล้วยิงเปี้ยงหายเหมือนกันมาดิ มาดิ ไม่ยอมครับลิกาโดกาก้าเอาคืนนะ
いやー、これは北澤さん。
เนี่ยยกมากาก้าพักอกแล้วยิงด้วยขวาครับหายเลย
このままいったに乗ってシンプルに見えましたけど、
เอาครับบอลอยู่ที่มาเกเลเล่ และชี้จับแล้วยิงเปี้ยงโอ้โหไม่เข้าครับ
もらってからシュート
โอ้ยิงแบบติด skill dipping shot แล้วฮะ
シュート打つまでのリズムが非常に速いですよね。
นี่ครับพยายาม ดึงตัวประกบมา สองสาม ตัวครับแล้วมาคาร์ลฟอร์ดโล่งๆครับยิงหลุดกรอบไปเองครับไม่เข้าครับ
このスピードでこれだけ鋭いシュートが打てるっていうのは素晴らしいですよね。
スーパーを狙う。デイビス。
เดวิดกลาง เจอหลาดข้างหน้า หมดเวลาก่อนครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับครึ่งแรกครับ
終了です。
ยังเสมอสูสีคู่ขี้กันอยู่ฮะ มีทั้งหัวใจมีทั้งห่วงใยฮะ
ここまでについて何かございます
มอร์นิ่งครับสวัสดีสุพนัทฮะ
ここはどうとすれば追い
お互いにいってんずつとそれなりにゲームに動きがありました。
ระวังเบียดก่อนเบียดเบียดเบียดเอ้าแล้ว
入れるか。
โอ้โหวิ่งตัดหน้าแต่ว่าไม่เอาบอลครับ สวัสดีอับดุลบาซิดด้วยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับดูจังหวะนี้ครับคือเบียดอยู่
そうそう、いきなりのいってん。
สามสี่ คนครับแต่ไปได้ครับ
ファンバステン、今のはキーパー届かない。
コースを狙って振り抜いていった感じですよね。気持ちで。
เจอราร์ด
ビエラ。
ยิงเปี้ยง หาย มาแล้วสองสอง ไม่ยอมครับไม่ยอมฮะ เนี่ยครับส่งมาวิเอร่ามาที่กาก้าไขว้ต่อลูมิเก้
決められてから
double touch หนึ่งทีแล้วซัดหายครับ
非常にいいですよね。
กลับมาแล้วครับสองประตูต่อสองครับ แล้วก็ฟอร์รัน โอเคจัดไปฮะจัดไปฮะ เบบี้ฮัมปะเบบี้ฮัมปะ
メンバー交代があるようです。
จำได้แล้วมีเพื่อนอยู่แล้วเข้าเกมได้เลยนะ
ここは粘ります。サポーターも嬉しい展開。
失点後の気持ちの入れ替えが素晴らしく早かったですね。
เดี๋ยวรอเล่นกันนะ จัดไปครับผมกาก้ามาขวามาทิอุสออกขวาสุดครับอเล็กซานเดอร์โน
はい。ここからリズム良くなりそうですよね。
อาโนโค้งโค้งมาลูกนี้แล้วฮาแลนด์โขกโอ้โหชนคาน บิซาก้าเคลียร์ อาครับเบคแฮม เบคแฮมไปเบคแฮมจี้มาด้านขวาฟอรัน
ポーランド。
ไปดิไปดิฟอรันเบียดได้ฟอรันเบียดได้แล้วยิงเรียบร้อย
さあ、
โอ้โหสามสองครับผมมาแล้วครับจากเดโก้ฟอรันครับ
試合をひっくり返
ไม่ยอมครับฟอรันฮะดูจังหวะนี้ครับ เจอเบียดสองคนครับแต่ว่าเหลี่ยมนี้ฟอรันถึงก่อนครับ
今のゴールなんですが、中盤で奪ってという攻撃です
แล้วแย่งแล้วยิงเข้าไปครับ
いかがでしたか。
いや、チーム全体で非常にうまく止めましたよね。
ได้ครับได้ครับเบบี้ฮัมไม่มีปัญหา
奪ってからフィニッシュまでの流れ。
フォルラン、先ほど投入されたばかりですが、早くも監督の期待に応えました。
ไปแล้วฟ อรัน
いや、
ฟอรันถึงแล้วฟอรันยิงเปี้ยงหายโอ้โหคมกิบ คมกิบครับฟอรันครับ โอ้โหสี่ต่อสองครับกลับมาแล้วครับ
このスコア
comeback ได้ฮะดูฮะสำรองทีเด็ดสองคนครับฮาแลนด์กับฟอรัน แล้วยิงด้วยซ้ายนี่คมอยู่แล้วฟอรันครับ
非常にうまく止めましたよね。
นาทีที่เจ็ดสิบหกครับกลับมาเป็นสี่ประตูต่อสอง
奪ってからフィニッシュまでの流れ、お手本になる。
ขวาอเล็กซานเดอร์โน
フォルラン、
เฮ้ยกลับมาโนครับ
今日にてんめのゴールです。
โหตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ สี่สาม ครับโอ้โหเกมตึง นาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับประตูที่สามของจานเบียมาแล้วครับนี่ฮะแทงทะลุมาลูกนี้เอซีมิลานสุดเส้นแล้วยกมาฮาแลนด์กดลงพื้นครับ
クロスボールに頭で反応。
เรียบร้อยครับ สี่สามครับ
いいシュートでしたね。
เกมตึงเกมมันอีกแล้ว
クラス落ち着いて、しっかり頭で決めてきましたからね。
โอ้เดือดว่ะ เฮ้ย เรียบร้อย สี่สี่ โอ้โหตึงจัด ตึงจัดจับมาแล้วเสมอกันโมราต้าครับ
止まらない一連発。
โอ้ my god ดูฮะ
これは一度の一人と見逃さず、クロスばかりの派手理解されたゴールと言えますね。
ทะลุมาแล้วเปิดโค้งๆครับอาโนตามนัดเลยครับโมราต้า โอ้ใครว่าสวยหัวใจรัวๆเลยครับจังหวะนี้
そうですね。このクラスの選手になると、ボールをもらう位置や動き出しのタイミングなんかはもう染みついてるんでしょうね。
ยิงเรียบร้อยมา
I'm a true champion.
มาดิ ไม่ยอม ห้าสี่ครับฟอรันเหมาสามตุง โอ้โหแมตช์ห้าดาวมาอีกแล้วครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับโยกมาแล้วทีเด็ดลูกเขี่ยครับฟอรันทะลุมา
一歩抜け出した受け止め
ยิงด้วยซ้ายครับแปนิ่มๆเข้าไปเลยครับ
見事なタイミングでした。
最後のルーパスを縦に入れたボールもね、
ห้าประตูต่อสี่ครับพลิกนำครับ เอาแล้วเกมมัน
どう奪ってくるかって予想外の良かったですよね。
เกมมันระดับห้าดาวอีกนะฮะ โอ้โหเดือดจัดแล้วเคลียร์มาหมดเวลาเรียบร้อยชนะไป
ご対よん。
โอ้โหดูฮะโอกาสยิงเท่ากันนะฮะหกครั้งเข้ากรอบห้าเท่ากันเป๊ะ
本当もう自信がなかったんですけどもね。
สถิตินะฮะการครองบอลนะครับเบียร์ครองบอลเยอะกว่าครับห้าสี่ต่อสี่หกนะครับ
最後まで積極的に攻撃しましたね。そしてしっかり決めてくるあたりも
แต่ว่าผมผมยิงเข้ากรอบห้า
ビジョンになりましたね。
そうですね。
และยิงเข้าห้าลูกเลยครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ありがとうございます。
เลยนะโอ้โห
スタジアムを興奮の熱狂が叩き込むという試合展開でした。
เอาคือเอาครับฟอรันเดือดจัดวันนี้ โอ้โหใครว่ามันหนึ่งหัวใจหนึ่งร้ายเลยฮะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ